ฉันหัวหน้าชมรมอาสาพัฒนาคนใหม่ จะทำให้ชมรมของเราเป็นที่รู้จักมากขึ้นเอง
พอดีว่าหนูอยากมาสมัครชมรมอาสาพี่อะค่ะ
แกว่าพี่โชคชัยเขาดูแปลกๆปะ
ช่วงเนี้ยตั้งแต่เขาเป็นประธานเปลี่ยนไปเยอะเลยครับ
ง่อยทำไมไม่ได้เรื่องอย่างนี้เนี่ย ไหนละงานที่ฉันสั่ง ฉันไม่เห็นความคืบหน้าเลยนะ
แล้วพี่โชคชัยล่ะทำอะไร
ฉันน่ะเหรอ ก็นั่งเป็นประธานชมรมไง
จะมากเกินไปแล้วนะ
ใช่ พี่โชคชัยใช้อำนาจกับเรามากเกินไปแล้ว ง่อย นายจะร่วมมือกับเราไหม
ครับ
ไม่ทำเว้ย
ใช่ มีประธานชมรมอย่างเงี้ย ใครเขาจะอยากมาสมัครกัน
พี่บ้าอำนาจทำตัวเป็นเผด็จการเกินไปแล้วนะ น่าเบื่อ
ในเมื่อเธอเป็นประธานชมรม เธอก็ต้องทำแบบนี้แหละ มีอำนาจอยู่ในมือต้องใช้ให้มันเป็นประโยชน์
ฝนผ่านมาแล้วรู้ทันทีรอให้ที่กันฝ่าฝ่าดงไป